สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการเสียงประชาชนเสียงที่สะท้อนความคิดเห็นของประชาชนนะครับกับผมอนุรักษ์พุ่มพวงนะครับวันนี้ทีมงานของเราลงพื้นที่ในพื้นที่เขตบางนาครับเพื่อมาพูดคุยกับอดีตผู้สมัครสกอดีตผู้สมัครสขและพี่น้องประชาชนในพื้นที่ตอนนี้ทุกท่านนั่งอยู่กับผมแล้วครับสวัสดีครับทุกท่านครับ ทุกท่านครับต้องถามทุกท่านแบบนี้ครับว่าณวันนี้เองภาครัฐออกมาพูดเรื่องของการปรองดองอยากให้การปรองดองมันเดินหน้าไปได้คนในประเทศสามารถมองหน้าเข้าหากันได้แต่การปรองดองจะเกิดขึ้นได้จริงหรือไม่ปัญหาปากท้องเป็นสิ่งสำคัญปัญหาปากท้องถ้าปากท้องเราอิ่มเราก็จะมองเห็นภาพรวมของประเทศต้องถามท่านแบบนี้ครับว่า เรื่องของปากท้องในพื้นที่เขตบางนาเป็นยังไงบ้างครับแต่ก่อนอื่นท่านแนะนำตัวก่อนเลยครับท่านครับ
ครับ สวัสดีครับ ผม กวีวงศ์อยู่วิจิตรครับ อดีตผู้สมัครสก ของ พรรคเพื่อไทย
กับ
เขตบางนาครับ
กับ
ก็ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่า วันนี้ปัญหาปากท้อง ของพี่น้องประชาชน เราจะบอกว่า เริ่มต้น ว่าไม่ดีเลยมันคงเป็นไปไม่ไปไม่ได้
กับ
มันจะต้องดูมาจากพื้นฐาน
เออ
ของหลายๆอย่างรวมกัน
กับ
นั่นก็คือ วันนี้ครับ สภาพสภาวะเศรษฐกิจมันเกิดจากปัญหาที่มันมีอยู่
เออ
ภายในประเทศ
มองว่ามันเกิดจากอะไรก่อนอ่า
ครับผมเรามองว่ามันเกิดจากอะไรนั่นก็คือการที่เราไม่ได้รับการยอมรับจาก
อ่า นานาชาติ
นานาชาติที่เขามาจะมาลงทุนจะมาทำอะไรให้มันก็ทำให้เรารู้ว่าเอ๊ะเศรษฐกิจ
เออ
ต่างชาติเขาไม่มาลงทุนเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น
แปลว่าท่านมองภาพรวมของประเทศก่อน
ใช่ครับ
ค่อยๆมาดูกลุ่มย่อยอ่านานาชาติมีผลกับเรา
ใช่ครับ มีผลมาก เพราะวันนี้ เราไม่ได้รับการยอมรับเนี่ยมันทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมัน drop ลง
เออ
ปัจจุบันเนี่ยเราดูจาก การขายของพ่อค้าแม่ค้าประชาชนในพื้นที่เนี่ย
ครับ
เราเห็นผมทำร้านอาหารอยู่เนี่ยผมรู้เลยว่า พ่อค้าแม่ค้าในตลาดเนี่ยเราไปซื้อของเนี่ยเขาบ่นเลย
ครับ
ว่า ขายของไม่ได้ขายของไม่ดีเพราะอะไรครับเพราะคนกำลังรายได้หลักของคนเนี่ยมัน
อืม
มันน้อย
แล้วขายของกินเรารู้อ่า
เราขายของกินเรารู้เลยครับว่ามันรายได้หลักของคนเนี่ยมันน้อยลงกำลังซื้อเขาเรียกมันก็เลยถดถอย
ครับ
ไม่กล้าใช้เงิน
อ่าเก็บไว้
ครับผมคือมันได้น้อย ก็ต้องกินแต่น้อย
เออท่านพูดดี
ซื้อแต่น้อย
ได้รายได้มันน้อยลงก็ต้องกินน้อยลง
ครับผม กินน้อยลง
ใช้น้อยลง
ใช้น้อยลงต้องประหยัดตัวเอง
อืม
ต้องรัดกระเป๋าตัวเอง
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าในยุคเศรษฐกิจดีๆ
รายได้ดี
รายได้ดีก็ กินซื้อเยอะขึ้นกินเยอะขึ้น
ก็ทำได้
กินดีดีขึ้น
เออ
ใช่ไหมครับแต่ปัจจุบันนี้
กับกับข้าวสองอย่างได้อ่า
อ่าซื้อสามอย่างได้เดี๋ยวนี้เหรอ
อ่า กับอย่างหนึ่ง
กับอย่างหนึ่งข้าว
กินเช้ากินกลางวันด้วยนะ
ถุงหนึ่งบางทีกินสองมื้อ
เออ
ใช่ไหมครับเพราะว่ามันเกิดจากปัญหาที่เรารู้ๆกันอยู่แต่ผมไม่พูดนะครับว่ามันจะเป็นปัญหาอะไรแต่เราต้องบอกว่าเรารู้เลย
ครับ ครับ เออท่าน
ว่ามันเป็นอย่างนี้ ว่ามันเป็นอย่างนี้เรา จะถามว่า แล้วมันจะดีขึ้นไหม ผมว่ายาก
โอ้โห
นับวันยิ่งแย่ลง คนขายของในพื้นที่เขตบางนา คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างในพื้นที่เขตบางนาทุกคนรู้นะ ทุกคนรู้เลยว่าสภาพตัวเองเป็นยังไง
ลองไปดูคนที่ได้เงินรายวันเนี่ย
ต้องเพิ่มความขยัน ให้กับตัวเอง มอเตอร์ไซค์ก็ต้องขับมากขึ้นแต่ก่อนใช้เวลาแปดชั่วโมงหาได้ห้าร้อย
ครับ อืม
เดี๋ยวนี้ต้องใช้เวลาสิบชั่วโมงสิบสองชั่วโมงถึงจะได้สี่ร้อยอย่างเงี้ย
และหาไม่ได้เท่าเก่าด้วย
ไม่ได้เท่าเก่า คนคนต้องประหยัดขึ้น คนแทนที่จะแต่ก่อนเนี่ย ครึ่งกิโลเดินนั่งมอเตอร์ไซค์
อืม
เดี๋ยวนี้ครึ่งกิโลเดินนะครับ
ยอมเดินสิบบาทมีค่านะ
ยอมเดิน มีค่า มีค่าการทานอาหารของเราทุกคนเนี่ยเดี๋ยวนี้เลือกทานนะ ร้านไหนที่อร่อยแต่แพงก็เอาไว้ก่อน
นานๆทีเดือนละครั้ง
นานๆทีครับผมแต่ถ้าเกิดร้านไหนที่พอทานได้อาหารตามสั่งสบายๆ
ครับ
ก็จะทานกันได้เรื่อยๆ นี่ผมมองว่าตอนนี้ทุกอย่างไม่ต้องมองอะไรแล้วครับผม
ครับ
ผมเป็นไวยาวัจกรของวัดเนี่ยนะครับผม
ครับ
รายได้ของวัดยังลดลง
อืม
ดูจากอะไรครับดูจากคนมาทำบุญนะครับ
ครับ
รายเดือนที่เราเปิดตู้บริจาคเนี่ยมันหายไปครับผม มันถดถอยไปเพราะว่า กำลัง การทำบุญของคน
ก็น้อยลงไปด้วย
น้อยลงแต่ก่อนยังมีแบงค์ร้อยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวนี้เปิดตู้มามีแต่แบงค์ยี่สิบกับเหรียญสิบเหรียญบาท
ยี่สิบ
มันเปลี่ยนไปนะ แล้วจะบอกว่า
เพราะกำไรเพราะเพราะเพราะรายได้มันมันถดถอย
มันถดถอย
เงินทำบุญก็น้อยอยากทำบุญนะแต่ฉันให้เท่าเท่าเก่าไม่ได้
คน ครับผมแต่คนอยากทำบุญเดี๋ยวนี้คนอยากจะมาสวดมนต์มากกว่า ที่จะมาใส่ตู้บริจาค มันเปลี่ยนไปทุกอย่าง
เมื่อก่อนเข้ามาก็อ่ะช่วยค่าน้ำค่าไฟวัดร้อยหนึ่งอ่า
อ่า อ่าชำระหนี้สงฆ์
ชำระหนี้สงฆ์อ่า
อ่าร้อยหนึ่งชำระหนี้นี่ร้อยหนึ่ง
เดี๋ยวนี้อาจจะแบบอืมตู้เดียวตู้เดียวแล้วกัน
เดี๋ยวนี้เข้ามา เดี๋ยวนี้วัดต้องตั้ง ต้องมีเจ้าหน้าที่คอยให้แลก แบงค์
แบงค์
ครับผมจากแบงค์ร้อยเป็นแบงค์ยี่สิบ
ไม่งั้นก็ไม่อยากไม่กล้าใส่
ไม่งั้นไม่ไม่งั้นคนไม่ไม่ไม่ใส่
จะใส่สามตู้สามร้อยก็ใส่สามตู้หกสิบแล้วก็อ่าตู้ตู้อ่า
อ่าได้แบบเปลี่ยนไปกำลังมันมันมันเหมือนเปลี่ยนไปถ้าใครบอกว่าตอนนี้เศรษฐกิจดีผมว่ามันดีเฉพาะ กลุ่มที่
กลุ่มที่เขาอยู่ได้
ที่เขาอยู่ได้แต่ถ้าเกิดว่าลำพังปากท้องของพี่น้องประชาชนคน รากหญ้านี่นะ ผมว่าเขาไม่ได้ดีเลย
และพี่น้องประชาชนในพื้นที่มาพูดคุยเรื่องนี้กับท่านบ้างไหมครับ
พูดตลอด พูดตลอด พูดเรื่องพวกนี้ตลอดเวลา มาเล่าให้ฟังตลอดเวลา ผมถามกลุ่มของพวกเราเนี่ยครับผม
เออ ครับ
บางคนก็มาเนี่ยมาเจอหน้าพี่ตรงนี้มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ เบิร์ดเอ้ยมันเป็นอย่างนี้
เออ
ป้ารู้สึกว่ามัน แย่ด้วยมันเป็นอย่างอะไรอาการอย่างเงี้ยครับ จะมาเล่าเหตุการณ์แบบนี้ให้ให้ฟังอยู่เรื่อย
เราก็จะรู้ตลาดไหนคนน้อยตลาดนัดไหนอะไรแล้วมันก็เป็นแบบนี้มันเริ่มน้อยลง
ใช่ครับ
คนขายเยอะขึ้นด้วยซ้ำแต่คนซื้อน้อยลง
ใช่ครับ ใช่ครับ ตลาดนัดเนี่ยเดี๋ยวนี้นะในพื้นที่บางนาเนี่ย มีพ่อค้าบางบางจุด พ่อค้ามากกว่าคนซื้อ
เพราะคนตกงานไม่รู้ทำอะไรขายของ
ขายของคนไปขายของ พอไปขายของแล้วนึกว่าเอ้ยมันจะ
อ่ะมันจะดีขึ้น
ดีขึ้น มันก็ไม่ใช่เป็นอย่างนั้น เพราะว่ากำลังซื้อของคนมันไม่มี
อืม
หาหายากเงินมันหายากขึ้น ผมเองเนี่ยผมทำธุรกิจเนี่ยผมบอกเลยว่าผมยังคุยกับลูกน้องทีมงานผมว่า ผมทำอาชีพรับเหมาเนี่ย เดือนที่ผ่านมาทั้งเดือน ผมมีงานเข้ามาเดือนงานเดียว
ทั้งเดือน
ทั้งเดือน
หนึ่งงาน
แล้วก็ไม่มีงานไม่มีลูกค้าติดต่อเลย ทั้งเดือนเนี่ย
อื้อหือ
ผมยังบอกว่าเดือนหน้าลูกน้องผมจะ
เอาอะไรกิน
เอาอะไรกิน ก็ต้องเอาเงินที่เก็บออมรอมริบเนี่ยเอามาจ่ายลูกน้องเพื่อที่จะเลี้ยงประคองตัวเอง
เก็บไว้ โอ้โหมันมันเป็นอย่างนี้แทบแทบทุกธุรกิจใช่ไหมครับ
มัน ผมมองว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น
และ เจ้าของอ่าเจ้าของธุรกิจรายย่อยๆเนี่ยเริ่มอยู่ไม่ไหว
รายเล็กๆอย่างพวกเราอย่างเงี้ย ลำบาก แต่ถ้าบอกว่าจะเป็นรายใหญ่ หรืออะไรอย่างเงี้ย ผมว่ามันเขาอาจจะ มั่นคง
อืม
แต่เราก็ไม่รู้ว่าเขาของเขามั่นคงยังไง
แปลว่ามุมมองของท่านตอนนี้เศรษฐกิจมันดิ่งลงไปเรื่อยๆ
ดิ่งลงไปเรื่อย
และมันไม่มีแนวโน้ม ผมใช้คำว่าผมใช้ขออนุญาตใช้คำว่ามันไม่มีแนวโน้มที่จะขึ้นเลย
ๆ มองไม่เห็นทาง
โอ้
ถ้าไม่รีบ
ย
ถ้าไม่รีบเปลี่ยน
มองไม่เห็นทาง
มองไม่เห็นทางที่มันจะจะ ดีขึ้นนะ
แปลว่าภาพรวมโดยสรุปภาพรวมในพื้นที่บางนาไม่ต้องพูดถึงทางประเทศในบางนา
ครับ
แย่
แย่ลง
ไม่ว่าจะเป็นแม่ค้าพ่อค้าวินมอเตอร์ไซค์
ครับ
ทุกอย่างมันเริ่มมันเริ่ม drop ลง
ครับ เดี๋ยวนี้คนทานอาหารมื้อมื้อหนึ่งเนี่ย ผมว่าถ้าเขาใช้เงินเกินร้อยเนี่ย ก็ถือว่า
เยอะ
เขาใช้เยอะแล้ว เขาจะทานกันเนี่ยจะใช้เงินกันในในหนึ่งมื้อเนี่ยผมว่าไม่เกินสี่ห้าสิบบาทเขาถือว่าพอแล้ว แต่สมัยก่อนคนจะใช้เงินกันกิน
ร้อยได้นะอ่ามื้อละร้อยได้นะ
อ่าจะต้องกินมันเป็นร้อยได้ คุณไม่ต้องดูอะไรดูร้านสะดวกซื้อทั้งหลายเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็คนก็น้อยลง น้อยลง
ในพื้นที่บางนาคุณผู้ชมครับ ก็ ผมไปไปสัมภาษณ์มาเริ่มหลายพื้นที่ในพื้นที่กรุงเทพก็
ครับ
ก็ยังไม่มีพื้นที่ไหนบอกว่าพื้นที่ฉันดีเลยตอนนี้กำลังแย่หมดกำลังดาวลงหมดบางนาเองก็เป็นอย่างนั้น
ครับ ก็เป็นผมมองนะ อันนี้ในส่วนตัวผมมองว่ามันเป็นอย่างนั้น
ครับ
อาจจะไม่ไม่ครอบคลุมทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ผมเชื่อว่าเกิน
อ่า
หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ที่มีคนมีความรู้สึกแบบนั้นนะว่า
ไม่เพราะท่านก็อยู่ในพื้นที่ตลอดท่านท่านเห็นวิถีชีวิตตลอดนะเออ
ครับผม เราเห็น ว่าเราเห็นเลยว่ามันจะเป็นยังไงมันเปลี่ยนแปลงยังไงเราไปเดินซื้อของเนี่ยไปซื้อของในตลาดเรารู้เลยว่าเขาก็มาเล่าให้เราฟัง เมื่อไหร่จะ เลือกตั้งสักทีพูดทำนองเงี้ย
อา อืมไม่ไหวแล้วนะ
มันจะมันเออไม่ไหวแล้วนะมันน่าจะดีขึ้นถ้าเกิดเลือกตั้งแล้วมันน่าจะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
แต่เราก็ทำอะไรไม่ได้เราก็เราก็พูดเต็มที่ก็คือให้กำลังใจ
ใช่ เราพูด ครับให้กำลังใจเขาว่าเอาทนทนนะสู้สู้กันต่อไปสู้อดทนไปก่อนเดี๋ยวทุกอย่างก็ดีขึ้น
อืม
คุณอนุรักษ์ในบางนาเนี่ยตลาดบางตลาดเนี่ยนะ พอหลังเที่ยงไปแล้วเนี่ยไม่มีคน
เดิน
ไม่มีคนเดินไปจับจ่ายใช้สอยแล้วนะ
ตลาดวายเลยครับ
ตลาดวายแล้ว
ซึ่งเมื่อก่อนไม่ใช่
แต่ก่อนนี่ขายถึงเย็นเดี๋ยวนี้พอหลังเที่ยงไปแล้วนี่นะเหมือนกับมันปิดไปโดยปริยายนะ
อืม
ไม่มีคน
กลายเป็นว่าพ่อค้าแม่ค้าเวลาซื้อของมาก็จะซื้อไม่เยอะไม่เยอะเหมือนเมื่อก่อนแล้วอาซื้อมาตุนไว้ไม่เยอะแล้วอาพอเก็บไว้เยอะเดี๋ยวของก็เสีย
ไม่เยอะแล้วใช่ไหมฮะ มันระบบการการจับจ่ายใช้สอยมันก็กระทบไปหมดนะครับ
อืม
พ่อค้าซื้อน้อยคนขายก็ได้เงินน้อยทุกอย่างมันลดลงไป
มันกระทบทุกธุรกิจ
ธุรกิจมันกระทบกันหมด
และมันสุดท้ายมันลงไปที่รากหญ้าล้วนๆเลย
ใช่ครับคนที่เดือดร้อนที่สุดคือพี่น้องประชาชน คน รากหญ้าของพวกเราเนี่ย
โอ้โฮ
ที่มันจะต้องได้รับผลกระทบจริงๆครับ
ครับท่านครับโอ้โฮจบได้ดีครับอะท่านต่อไปครับท่านครับ แนะนำตัวเลยครับท่านครับ
เออผมสุรวุฒิเย็นนสานะครับอดีตสขเขตบางนาพรรคเพื่อไทยครับ
ครับ ครับผมอ่าสขครับเป็นยังไงบ้างครับสขครับในพื้นที่ช่วงนี้
โอ้ย
โอยเลยสขบอกโอยโอย
เนื่องจากว่า ผมจะไป ที่ไหนเมื่อเราเคยพบปะประชาชนอย่างนี้นะครับ
ครับ
ครับเขาก็จะบ่น
อืม
คือทุกคนในอยู่ในสภาพที่เรียกว่า ไม่รู้จะทำยังไง
อืมกลืนไม่เข้าคายไม่ออก
คือไม่อาใช่ครับเขาก็ได้แต่บ่นกันผมไปทุกที่ก็ได้แต่บ่นเราก็สังเกตดูจากในภาพส่วนรวมนะ
ครับ
ว่าเอ๊ะทำไมชาวบ้านเราอยู่ทุกวันนี้ทำไมใช้ชีวิตอยู่กันแบบว่า มันพูดง่ายๆเลยว่าลำบากขึ้น
อืม
นะอันนี้มันเป็นสิ่งที่เราไม่ เมื่อก่อนนานมาแล้ว เราไม่เคยเห็นภาพนี้มันเกิดขึ้นมานะฮะ
ครับ
ชาวบ้านทุกคนต้องเริ่มประหยัด
อืม
นะฮะ เมื่อเขามาปรึกษาผมอย่างเงี้ยผมบอกอดทนหน่อย นะแล้วสักวันหนึ่งมันก็คงจะดีขึ้น
สักวันหนึ่ง
สักวันหนึ่ง
อย่างที่ท่านสกบอกต้องต้องรอก่อนตอนนี้มองไม่เห็น
ครับ ต้อง ใช่ครับใช่ครับ
<laughs>
<laughs> ทางหนทางที่เราจะมองดูให้มันสักวันหนึ่งที่ผมพูดเนี่ย
อืม
ผมว่ามัน มันคงจะไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆอะนะถ้าเผื่อยังในสภาพ
ครับ
ที่เรายังเห็นอยู่ทุกวันนี้
อืม
นะครับ
ครับผมได้ครับขอบพระคุณครับอ่ะท่านต่อไปเลยครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน
สวัสดีจ้า
<laughs> ดิฉันนายนาสิทธิเดชนะคะ
จ้า
อยู่บางนานี่เองค่ะ
จ้าชุดสวยจังเลยจ้าคุณพี่
อดีตค่ะ
ชุดสวย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ อ่าการไอการเงินเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยดีนะลูก เพราะว่า
จ้า
ค้าขายก็ไม่ดีกันแล้วก็ของก็แพง
จ้า
ค่ะ แล้วก็ต้องประหยัดกันหน่อยละค่ะ
จ้าคุณแม่ประหยัดไหมจ๊ะ
ประหยัดเหมือนกันค่ะ
จ้า
<laughs> แต่ชอบชอบซื้อทาน เพราะเราอายุมากแล้ว
ต้องกินของดี
ใช่ใช่ผลไม้ดีๆ
อ่าต้องต้องต้องกินปลา
อย่างเงี้ย
อืมแต่จากวันละพันคุณแม่ก็เหลือใช้วันละห้าร้อยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
<laughs>
<laughs> นี่เราเป็นสารธรรมเราไม่โกหกนะอ่า
จ้าวันเท่าไหร่จ๊ะอ่า
วันมากกว่าอีก <laughs>
<laughs>
ชอบทานนะชอบทาน <laughs> ตามใจฉัน
เออตามใจฉันแต่ลดหน่อยแต่แต่
เพราะเพราะว่าอายุมากแล้วค่ะ
แต่ก็ต้องเบาหน่อยไงอ่า
ค่ะ
จ้า
เท่านั้นนะลูกนะอย่าพูดมาก
ได้ครับ ได้จ้า <laughs> พูดมากเดี๋ยว
<laughs> เดี๋ยวมันเผลอใจไป
อ่ามันมันจะ
เผลอใจ
ใช่แล้วจะไปคุยกันจะไปกันทั้งกระบี่เนาะอ่า
ค่ะ <laughs> เชิญค่ะ
<laughs> เชิญครับผม
เดี๋ยวเผลอใจ
ครับสวัสดีครับผมวีระภูมิศรีสวัสดิ์อดีตผู้สมัครสขเขตบางนา
ครับผม
ซึ่งเป็นทีมงานของคุณกวีวงศ์อยู่วิจิตรนะครับ
กับ
ก็ถ้าให้แสดงความคิดเห็นเรื่องเศรษฐกิจโดยรวมนะครับ
กับ
ในเขตบางนาเนี่ยก็ก็มองว่าโคตรแย่เลย
เออ
ต้องต้องไม่สุภาพนะบอกโคตรแย่เลย
เออชอบชอบชอบครับ
คือ คือเศรษฐกิจอย่างนี้ผมเองผมเคยมีบริษัทรับเหมางานเป็น subcontract จากบริษัทระดับ ระดับชาตินะนะแต่ทุกวันนี้ผมปิดบริษัทเนื่องจากว่าเศรษฐกิจแย่ครับ
กับ อ้าว กับไม่คุ้ม
ไม่มีการจ้างงานไม่มี ทำงานก็เหมือนกับว่าไม่ ไม่ได้ตามเป้าครับเช่นว่างานแต่ที่จะได้สักล้านนึงก็อาจจะเหลือห้าแสนหกแสนซึ่งมันไม่คุ้มทุน
อืม
ลักษณะอย่างนี้แสดงให้เห็นว่าเศรษฐกิจบ้านเราเนี่ยแย่มาก นะครับ
ครับ
โดยเฉพาะพื้นที่บางนาเนี่ยคือผมถ้าไปตัดผมผมก็จะคุยกับช่างตัดผม นั่งแท็กซี่ก็จะคุยกับแท็กซี่ไปตลาดก็คุยกับแม่ค้าโดยภาพรวมแล้วแย่แย่มากที่สุดในรอบ
อ่า
สองสามปีที่ผ่านมาเนี่ยเนื่องจากว่ารัฐบาลนี้ผมขอโทษนะ
ครับ
คือพูดจากใจจริงว่าไม่มี policy ที่ที่ที่ชัดเจนแน่นอน
อ่า
นะครับทำให้เศรษฐกิจบ้านเราเนี่ยหรือต่างประเทศเขาไม่มาเข้ามาลงทุนเพราะความไว้เนื้อเชื่อใจ
อืม
นะครับเพราะระบบบ้านเรามันเป็นตอนนี้ก็ทราบว่าเป็นวิธีพิเศษ
ครับ
นะครับผมคิดว่าถ้าตราบใดที่ยังเป็นอยู่อย่างนี้เศรษฐกิจก็จะซึมลึกและยาวอย่างนี้ตลอดไป
ผมชอบคำนี้ซึมลึกด้วยด้วยระบบมันเป็นระบบแบบนี้ด้วยอ่า
ถูกต้องครับผม
มันมันถ้ามันมันต้องแก้ที่ระบบแต่ระบบยังเป็นแบบนี้มันแก้ไม่ได้
แก้ไม่ได้ครับไม่ว่าให้ทำยังไงก็แก้ไม่ได้ครับ
อืม
นะครับเพราะว่า ยังไม่ถูกจุดไม่ตรงจุดนะครับ
อ่าโหพี่ผมพูดดีพี่โอ้
ครับผมผมเองจบการศึกษาปริญญาโท
มัน ครับ
จากสแตมฟอร์ดนะครับ
ครับ
ผมผมแนะนำว่า ผมก็มองโดยภาพรวมว่าถ้าทำอยู่อย่างนี้ ก็พี่น้องประชาชน ระดับกลางถึงระดับรากหญ้านี่ก็จะแย่ นะครับส่วนบนอาจจะมีดีนิดหน่อยนะ
อ่ายังยังพออยู่ได้
ยังพออยู่ได้
แต่มันก็แค่หัวพีระมิดมันนิดเดียวพี่มันคนกลุ่มน้อยเออ
ถูกต้องครับเป็นยอดพีระมิดซึ่งนิดเดียวเองฐานจริงๆแล้วระดับล่างกับระดับกลางเท่านั้นที่เป็นตัวชี้วัด
ตอนนี้ล่างล่าง ล่างเนี่ยเริ่มจะไปหมดแล้ว
ครับ
กลางเนี่ยสั่นแล้วนะ
ครับ นี่มันผมบอกให้เห็นว่าที่แล้วมาผิดพลาดการบริหารจัดการผิดพลาด
ครับ
ในเรื่องเศรษฐกิจต่างๆเนี่ย
ครับ
นะครับ
มองไม่เห็นทาง
ไม่เห็นผมดูแล้วไม่เห็นปลายอุโมงค์เลยว่าจะมีแสงสว่างวันไหน
โอ้โห
นะครับ
ชอบชอบครับผมมันก็คำก็คำไปพี่คำไปก่อนคำไปก่อน
ครับ ครับ ครับมา ครับตอนนี้ต้องตาบอดหูหนวกไปก่อนนะครับ
เออต้องยอมไปก่อนพี่
ต้องต้องยอมก่อนครับ
ครับไม่งั้นเราจะไปกันหมดครับพี่ครับ <laughs> ขอบพระคุณครับผม
ครับผม ขอบคุณมากเลยครับ
เน้นครับผม เป็นห่วงทุกท่านครับผม
สวัสดีครับ ผมบุญยืนทองเกลี้ยงทีมทีมงานคุณกวีวงศ์อยู่วิจิตร
ครับผม
หรือว่าชื่อเล่นคุณเบิร์ดครับ
ครับ
เรื่องเศรษฐกิจตอนนี้ครับมันก็แย่ เพราะว่าผมได้ถามชาวบ้านแถวในชุมชนผมอะครับ
ครับ
การค้าขายทุกอย่างตอนนี้
แย่หมด
เริ่มแย่และกู้หนี้สินมาเยอะมาก
อ่า
บางคนต้องหลบเจ้าหนี้ปิดบ้านปิดช่องเวลาเจ้าหนี้เขามา
มี
มีครับ น่าสงสารมาก เป็นจำนวนเยอะมากตอนนี้
แปลว่าหนี้นอกระบบเริ่มเริ่มมีแล้วดิพี่
แล้วก็ เริ่มมีเยอะครับเริ่มมีเยอะช่วง สามสี่ ปีมาเนี้ย
เพราะเงินมันไม่พอใช้อ่ะ
สามปีมาเนี้ย ไม่พอครับคือเขากินไม่ใช่เขาไม่ประหยัดนะเขาประหยัด
ประหยัดแล้ว
เขาทำครับประหยัดแล้วบางคนทำโอทีแต่เงินก็ยังไม่ไม่พอใช้
ใช่ลูกเข้าเรียนอีกเปิดเทอมอีกเออ
ครับ เนี่ยผมถามวินมอไซค์เนี่ย เขาทำงานบริษัทด้วย
กับ
และเขาต้องมาวิ่งวินด้วย
เออ
คือเงินไม่พอใช้ในครัวเรือน น่าสงสารมาก
ครับ
และและผมก็ไปถามนักเรียน ห้องหนึ่งเขาบอกว่าที่โรงเรียนศรีรัตนาธร
ครับ
คนนั้นไม่มีตังค์กินข้าวตอนเที่ยง
อืม
พอเวลาพักเที่ยงปุ๊บเขาจะหนีเข้าไปห้องน้ำ แล้วพอพอ
หมดเวลา
หมดเวลาพักเที่ยงเขาก็ออกมาเรียนหนังสือต่อ บางคนก็ เดินมาเรียนหนังสือพ่อแม่ไม่มีเงินให้ เนี่ยในซอยเหมือนกันวินมอเตอร์ไซค์แย่มาก เพราะว่าคนมันเดินกิโลหนึ่งกว่าๆนี่เขาเขาเดินแล้ว
กิโลกว่าก็เดิน
ก็เพราะว่าเงินไม่พอใช้
อือ
เขาต้อง save ประหยัดตัวเองไว้
ครับ
แล้วตอนนี้รถเมล์ท่านไปสังเกตดูได้เลยครับ
ครับ
แน่นยิ่งเหมือนกับปลากระป๋องเลย
ครับนี่ก็
เพราะอะไรครับวิกฤตดีไหมครับอย่างนี้
อืม
ถ้าถามทุกคนวิกฤตดีไหมครับเศรษฐกิจดีไหมครับ
เออ
แล้วดูดิหนังสือพิมพ์
ครับ
เนชั่น
อืมใจเย็นๆครับท่านครับ
รายสัปดาห์ปิดตัวลงแล้ว
ครับผม อืม
เห็นไหมดีไหมครับอย่างนี้ พวกสื่อสารมวลชนนี่ตามหลักมันต้องรุ่งไปเรื่อยๆไม่ไม่ไม่มีคนซื้อไม่มีไทยรัฐเต็มเลยครับทุกวันนี้ไปวางไว้
แต่นี่ไม่ ครับ
ไม่มีคนซื้อแล้ว
ครับ
ประหยัดดูในโทรศัพท์
ประหยัด ดูในโทรศัพท์ดีกว่า
ใช่โทรศัพท์ดีกว่าดูในเฟซดีกว่า
เออพี่มองเออมองมองไกลเออ
ครับ เออมันมันประหยัด
มองเนี่ยรถเมล์ง่ายๆอย่างเงี้ยเต็มไหมเต็มทุกคัน
แล้ว อ่า แล้วดูไลน์จากเพื่อนเพื่อนส่งคลิปมาให้
กับ
ก็
คลิปอะไรครับท่านครับ
อ่ะคลิปข่าวสาร
อ๋อ
ครับคลิปข่าวสารเกี่ยวกับความรู้ต่างๆครับผมอ่าผมก็จบแค่นี้ก่อนนะครับ
ครับผม ครับผม อ๋อ ครับ ครับท่านครับขอบพระคุณครับผมอ่าต่อไปครับ
ขอบคุณครับ ดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่น้องผู้ร่วมชะตากรรมเดียวกันของเราทั้งประเทศ
จ้ะอ่ามาเต็มแล้วเอาแล้ว เอาแล้วอ่า
ดิฉันนางพรหมมาศค่ะ
จ้ะ
ประสบการณ์ชีวิต ตอนนี้ก็อายุเกือบแปดสิบแล้ว
ครับ
ไม่เคยเห็นประเทศชาติของเราอยู่ในระดับที่ต่ำศูนย์ถึงขนาดนี้
อืม
พวกเราต่อสู้ในชีวิตกันมาล้มลุกคลุกคลานทุกรัฐบาล มีรัฐบาลที่ทำให้ประชาชนรวยมาก แล้วเราก็มาเจอรัฐบาลที่ทำให้ประชาชนจนมาก
อืม
แล้วเรา ทุกข์ยากลำบากเหลือเกินค่ะ เห็นแล้วน่าเวทนา ทุกคนดิ้นรนต่อสู้
จ้า
ก็บอกป้ามาศ เราจะเป็นอย่างนี้ไปอีกนานแค่ไหน ก็คงนานเท่าที่เขาอยู่นั่นแหละลูก
จ้า
ทุกคนเกิดมาต่อสู้ แต่เราไม่คิดว่าเราจะมาต่อสู้กับสิ่งที่ไม่น่าจะเป็นขึ้นในประเทศไทยของเรา ขณะที่ประเทศไทยของเรานี้เป็นผู้นำศาสนาของโลกที่เขายกเป็นหนึ่ง แต่ประเทศของเรากลับกลายเป็นทำอะไรที่ผิดเพี้ยนไปหมด เมื่อก่อนนี้เรายังเคยมีความหวังนะคะว่าปลายอุโมงค์เนี่ยมีแสงรีรีริบที่เรามองเห็นเราจะต้องไปให้ถึงตรงนั้น
ครับ
บัดนี้ปลายอุโมงค์ก็ไม่เหลือให้เราเห็นแล้วมันมืดเหลือเกิน
จ้า
และความศรัทธาของประเทศทั่วโลกเนี่ยเขาก็ไม่อยากคบแล้ว
ครับ
ก็บอกขนาดเธออยู่ในประเทศด้วยกันเธอยังห้ามหันกันเลย
เออ
และถ้าฉันมาลงทุนน่ะเธอไม่หันฉันตายเหรอ
อืมอ่า
เขาก็เลยที่ประมาทไปนะคะ แถวแถวเอ่อแถวแถวเสาชิงช้าเมื่อวานนี้ก็ไปมา
ครับ
แถวแถวนู้นนะเมื่อก่อนนี้เขาจะมีร้านมีรวงใช่ไหมคะเปิดระดมสว่างไสว
ครับ
พระเช่าพระองค์ใหญ่ๆผ้าป่งผ้าป่าอะไรมีไปเมื่อวานนี้ปิดหมดทุกร้าน
ฝนตก อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่ ไม่มีค่ะ
ไม่มีไม่มีอ๋อ
ไม่มีคนมาซื้อ
ครับ
ไม่มีคนที่จะคิดทำบุญ
ครับ
เพราะว่าเมื่อก่อนนี้สมัยที่รัฐบาลทำให้รวยอะ เราก็มีแบงค์ร้อยติดติดติดพระป่าใช่ไหมคะ
อ๋อเดี๋ยวนี้ครับ
อย่างนี้แบงค์ยี่สิบยกแล้วยกอีกจะเหลือกลับบ้านเท่าไหร่วะเอาทำบุญพอเราอยู่รอด
อ๋อ ครับ
บุญอยู่ด้วยก็แล้วกัน
ครับ
และดิฉันก็อยากจะมาคิดอยู่อย่างหนึ่งว่าเวลานี้ประชาชนอีกสี่สิบกว่าล้านคนเนี่ย
ครับ
กำลังจะรับชะตากรรมอีกอย่างแสนสาหัส
ครับ
คือหนึ่งเขาจะให้บัตรทองนี่นะคะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวจะเลือกเดี๋ยวคนอื่นจะไม่ได้พูดจากคุณแม่จ๋าอ่า
จ้าขอโทษ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่ถ้าคุณแม่ไล่คนเดียวแล้วก็หมดเวลารายการ
ขอบคุณ ขอยุติแค่นี้ค่ะขอขอบคุณค่ะ
อ่ายกยอดไว้ก่อนนะจ้าจ้า
ค่ะ
ขอบพระคุณจ้าอ่ะท่านต่อไปจ้าท่านต่อไป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
พูดถึงเรื่องเศรษฐกิจมันก็อย่างที่ป้ามาศพูดนะคะ ไม่มีไม่ไม่ไม่ดีขึ้นเลย
จ้า
ลูกชายรับเหมาอยู่นะคะ ตอนนี้งานหดหายหมดเลย
หมดเลยเหรอจ้า
ค่ะ แล้วก็ลูกน้องก็ จ้างไว้ไม่ไหวก็ต้องออก
ให้ออกไป
ค่ะ ก็ ลำบากอะค่ะ
จ้าได้จ้ะอ่ะอ่ะข้างหลังผมให้ได้อีกสักสองท่านนะครับสั้นๆขอสักสองท่านมีไหมครับท่านไหนอยากพูด
สวัสดีค่ะ แม่เอ็มโดนกระชับพื้นที่บ่อยแล้วแม่เอ็มแย่มากเลยจ้ะ
จ้า
แต่ก่อนเคยกินหมูกินไข่ปลาทูปลากระป๋องตอนนี้กินไข่บุบนะคะ
จ้า
สวัสดีค่ะ ไม่เอาอะไรมากมายหรอกแค่นี้แหละค่ะ
จ้า <laughs>
ค่ะ ดิฉันอรชดาทองกระจ่างค่ะ
จ้า
ก็ลูกเป็นแม่ค้านะคะ เมื่อก่อนนี้ก็ลูกก็หา อ่า เลี้ยงตัวเองได้และส่งลูกได้ แล้วก็ณมาวันนี้ค้าขายก็ไม่ค่อยจะดีค่ะ ก็ดิฉันก็อายุมากแล้วนะคะ ก็ดิฉันก็ต้องต้องไปบ้านนอกก็ต้องไปเก็บผัก ผักบุ้งบ้านนอกอะค่ะ มารับประทานที่นี่นะคะ แล้วก็ดิฉันก็นั่งรถไฟกลับมา แล้วก็มีแม่ค้าอยู่คนหนึ่ง อยู่ในตู้ แล้วเขาก็บอกว่าเขาประกาศว่าเมื่อก่อนเนี้ยต้องต้องเศรษฐกิจดีต้องดูรัฐบาล รัฐบาลไหน ที่ว่าเมื่อก่อนนี้เขาบอกว่าลูกเขาว่าเคยขอตังค์ไปซื้อของเล่นเป็นพันๆเขาโยนให้เลยเขายื่นให้เลยณณตอนนี้เขาบอกว่า
ครับ
ลูกเขามาซื้อของเล่นเขาบอกว่ายี่สิบบาท เองไปให้ไกลๆเลย ขนาดจะซื้อ กับข้าวกินยังไม่มีเลย เองจะมาซื้อของเล่นได้อย่างไร
โดยสรุปที่ฟังมาทั้งหมดในพื้นที่บางนาแย่
ครับ
แย่แย่เหลือเกินนะครับคือทุกท่านไม่หลากหลายอาชีพที่มากันในวันนี้นะครับแล้วก็ฟังดูก็
ครับ
ต้องประคองอย่างเดียวท่านท่านมองยังไงในในช่วงแบบนี้ท่านว่าทางทางแก้ที่ดีที่สุดของของเราในช่วงเวลานี้นี่นี่คืออะไรครับท่านครับ
ใช่ครับ คือทางแก้เนี่ย เหมือนอย่างที่ผมมอง ผมบอกไปเมื่อตั้งแต่ต้นว่าเราคงแก้อะไรลำบาก เพราะว่า
อ่า
การที่จะแก้เนี่ย แก้ยากอ่ะ
ครับ
เพราะว่ามันเป็นอย่างนี้มันไม่ได้เกิดจาก
มันไม่ได้เกิดจากเรา
มันไม่ได้เกิดจากจากพวกเรา
ไม่ใช่เราไม่ขยันไม่ใช่เราไม่อ่า
มันเกิดจากการบริหารจัดการ
อ่า
ที่มันไม่มีคุณภาพ ใช่ไหมครับการบริหารจัดการไม่มีคุณภาพ
ครับ
ก็จะต้องแก้ให้มัน
ถูกจุดอ่า
ให้ดีแก้ให้ถูกจุดทำยังไง
อืมเราก็รู้กันอยู่แล้วอ่า
ใช่ไหมเราก็รู้กันอยู่ว่า เราต้องอดทน
อืม
อดทนรอให้ ทุกอย่างมันอยู่ในระบบ
อืม
ที่มันเป็น ความถูกต้องและสมบูรณ์
คงทำอะไรไม่ได้นอกจากให้กำลังใจงั้นผมฝากแบบนี้ตอนจบคุณผู้ชมครับให้ท่านนะตัวแทนชาวบางนาแล้วกันให้กำลังใจพี่น้องประชาชนในพื้นที่ทั่วประเทศในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดด้วยครับท่านครับเชิญครับ
ครับ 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 ก็ต้อง เป็นกำลังใจให้ครับกับทุกๆท่านร่วมกัน ต่อสู้ร่วมกันอดทน เพื่อที่จะฟันฝ่าวิกฤต อุปสรรคปัญหาทางเศรษฐกิจปากท้องของพี่น้องประชาชนไปได้นะครับ เราก็ต้องยืนอยู่ เคียงข้างกันไปนะครับ ร่วมกันทำร่วมแรงร่วมใจกันไปเรื่อยๆ สักวันหนึ่ง เราคงจะได้เห็นแสงสว่างที่มันส่องลงมาจากปลายอุโมงค์มาถึงพวกเรา เราก็จะได้ อยู่ดีกินดี มีชีวิตที่ดีขึ้นครับ
ครับผมคุณผู้ชมครับนี่แหละครับ เรื่องราวทั้งหมดครับเรื่องปากท้องครับจากอดีตผู้สมัครสกสขและพี่น้องประชาชนในพื้นที่เขตบางนาครับขอบพระคุณทุกท่านครับ ลาพร้อมกันตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ